แป๊บนะลุง หน้าลุงออกจากฝรั่ง ลุงพูดไทยได้ไงเนี่ย
นะครับ LND CastGame ผมก็วันนี้เราอยู่กันกับเกม Stardew Valley นะครับ ก็ตอนนี้เวลาประมาณหนึ่งทุ่มกว่าๆเนาะผมก็ใกล้จะ เก้าร้อย sub แล้วนะครับ ก็ผมจะมาพูดก่อนนะว่าคลิปแต่ละอย่างที่ผมจะลงต่อไปนี้นี่คือเนี่ยมันมีอะไรกันบ้างนะ คือมีน้องๆหลายคนขอ mod มาเยอะมากเลยนะครับ ผมก็ค่อยๆทยอยลงให้นะครับในคืนนี้เลยนะครับ ก็ค่อนข้างเยอะมากเลยนะ โอเค ถ้าให้ถ้าให้ผมเปิดดูนี่มันค่อนข้างเยอะนะ ก็มีหลาย mod นะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยชื่อคลิปก็น่าจะบอกแล้วว่ามันเป็นยังไงเนาะโอเค ก็เป็น mod ที่อ่ากันเด้งออกจาก item นะครับ ก็เป็นการเด้งเนาะแล้วก็แปลภาษาไทยนะครับการเด้งแปลภาษาไทยแล้วก็อ่า mod หน้าตานะครับ แล้วก็ตกปลาง่ายนะครับโอเคนะ เป็นสาม mod นี้นะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปก็ทำเป็นอีก mod หนึ่งนะทำไปเรื่อยๆครับ คืนนี้ก็ยาวๆไปนะครับ โอเคครับผมก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะ ตอนนี้อีกหนึ่ง sub เท่านั้นนะครับผู้ชมเรากลับเข้ามาดูใหม่นะ โอเคครับ ก็มาถึงหน้าสอนลงเนาะ ผมก็จะสอนลงแบบอ่า trick ที่แบบ trick ที่แบบสั้นๆนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ ก็ อย่างแรกคือเราต้องมีตัวเกมก่อนนะครับ แล้วก็ต้องมีแอปนี้นะ โอเค ตัวเกมผมเป็นเวอร์ชันหนึ่งจุดอ่าสิบสองนะครับ โอเค ประมาณนี้นะหนึ่งจุดสิบสองนะครับ ใครที่อยากจะลงแอปแบบว่าเร็วๆก็ประมาณนี้เลยนะ โอเคนะครับ ก็ให้เราเลือกไปที่ select เอ พี เค from app นะครับ โอเค อันที่สองนั่นเองนะครับ ก็เราต้องมีแอปที่ติดตั้งไว้แล้วนะครับ ตัวเกมเนี่ยนะครับ ก็หาตัวเกมเลยนะครับ แล้วก็กดที่ Stardew Valley ตัวเกมเข้าไปเลยนะครับ แล้วก็กดหัวข้อที่หนึ่งครับ Full Edit นะครับ แล้วก็อันที่สองครับ Decode Partial File นะครับ โอเค กดเข้าไปเลยครับ อันที่สองนะ แล้วก็ให้เรากดเข้าไปที่ไฟล์ท่านผู้ชมนะครับ โอเค แล้วก็ให้เราเนี่ยกดที่ตรงจุดนี้ครับ เห็นไหมจุดเลย กดเลยนะครับ แล้วก็เข้าไปที่ Asset นะครับ อันที่สามนั่นเองนะครับ โอเค กดเข้าไปนะครับ แล้วก็ตัว content นี้ผมจะทำการติ๊กนะครับ ก็ลิงก์ดาวน์โหลด อ่า เจ้าตัว mod ภาษาไทยก็ยังอยู่ในนี้นะผู้ชม ก็จะมี mod ภาษาไทย mod ตกปลาง่าย แล้วก็ mod หน้าตานะครับ แบบอนิเมะนะ ประมาณนี้นะครับ ก็ติ๊กตรงนี้เสร็จให้เรากด replace นะครับ แล้วก็คือการวางทับนั่นเองนะครับ กดเข้าไปเลยนะครับ โอเค ผมก็จะทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดอ่าตัวไฟล์ไว้นะว่าไฟล์อ่ากันหลุดนะครับท่านผู้ชม เป็นตัวไฟล์เหตุการณ์หลุดนะครับ โอเคนะ โอเค ให้เรากดไปเลยนะครับ ชื่อไฟล์การวางทับไปเลยนะ แป๊บเดียวผู้ชม โอเคนะครับ เรารอก่อนนะตอนนี้ โอเคนะครับ ก็มีน้องๆขออ่า mod มาเยอะนะ ให้ทำ mod อย่างนั้นอย่างนี้นะครับ ก็ค่อยๆนะครับใจเย็นนะครับ วันนี้ก็ไม่ใช่วันนี้สิ คลิปนี้นะครับ เพราะว่าคืนนี้จะลงอีกหลายคลิปนะครับ ก็ไปรอดูกันนะครับ โอเค ตอนนี้ผมก็นั่งบ่นไปนะ ผมรออยู่ครับตอนนี้ ก็ขอบคุณน้องๆที่มาคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้นะครับ ขอบคุณมากเลยนะครับ แล้วก็มีน้องคนหนึ่งนะ <laughs> น่ารักมากเลยครับผู้ชม ส่งรูปเข้ามาในอ่า Facebook ผมนะ โอเค ผมให้เซฟ Facebook เข้าไปนะ เพราะว่าเขาอยากจะส่งรูปมานะ ผมจะแจก Facebook Page ผมไว้แล้วกันนะ โอเคนะ ไม่ค่อยได้ทำอะไรหรอกในนั้นนะนะครับ โอเค เดี๋ยวถ้าพันซับผมก็เริ่มจะที่จะเปลี่ยนแปลงในนั้นนะครับ ใครที่จะเอามาติดต่อผมก็ได้นะ Facebook ในนั้นนะครับ โอเค ก็เรากดไปที่ build ต่อเลยครับ หลังจากที่เราอ่าทำไฟล์ตรงนี้เสร็จนะ เดี๋ยวนะ ถ้าเราที่ content กดลบก็ได้ตรงนี้แหละนะครับ โอเค แป๊บนึงนะครับ ขอ delete ไปก่อน โอเค เซฟเกม ลบทิ้งไปได้เลยนะครับ ก็เสร็จแล้วให้เรากด build ได้เลยท่านผู้ชมนะครับ โอเคนะครับ เสร็จแล้วเรากด build ได้เลยนะ เช็คตัวนี้ก่อนนะ ไม่มีอะไรแล้วนะ โอเคนะครับ เป็นตัวเกมภาษาไทยนะครับ อย่างที่ผมบอกตามต้นคลิปเลยนะครับ ตัวเกมภาษาไทยแบบกันเด้งนะครับ แล้วก็อ่า mod หน้าตาด้วยนะ แล้วก็มีตกปลาง่ายนะครับ อันนี้ขอตอบสนองนิดท่านผู้ชมกลุ่มอีกกลุ่มหนึ่งก่อนนะ เดี๋ยวทำอีกกลุ่มหนึ่งต่อนะ ผมจด list ไว้แล้วนะครับ แต่ถ้าใครอยากให้มันแบบว่า เหมือนต่อคิวอะไรมากกว่านี้ก็คอมเมนต์ใต้คอมเมนต์ผมนะครับ ผมจะคอมเมนต์ไว้นะว่าให้มาคอมเมนต์ตรงนี้นะ ใครที่จะขอ mod นะครับ โอเคนะครับ เพราะถ้าขอตรงอื่นเนี่ยที่อยู่ในคอมเมนต์คลิปนี้นะครับ ผมจะไม่เห็นนะเอาง่ายๆนะ ผมจะไม่เห็นนะครับ แต่ถ้ามาขอใต้คอมเมนต์ผมว่าขอเรียงกันเนี่ย ผมจะทำให้อ่าเรียงอันเลยนะ ต้องดูก่อนนะครับ บางทีน้องคอมเมนต์จะมาคอมเมนต์ช้านะ โอเคนะครับ เรากดเซฟไฟล์ไปแล้ว เรารอก่อนนะครับ บ่นๆไหมครับช่วงนี้ ผมว่าถ้าผู้ชมจะไม่ดูส่วนนี้ก็ได้นะ ใช้แบบแบบสำเร็จรูปก็ได้นะครับ ผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยข้ามไปดูสำเร็จรูปแล้วนะ แต่ถ้าใครที่ดูตรงนี้ก็ขอบคุณมากนะครับ <laughs> ฟังผมนั่งบ่นไปเนาะ ก็พรุ่งนี้เลือกตั้งแล้วนะผู้ชม อย่าลืมไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งกันด้วยนะครับ สิทธิ์ของทุก อ่า สิทธิของทุกคนเนี่ย ขึ้นอยู่กับการกาของทุกคนนะครับ กานี้ก็กาครั้งเดียวนะครับ อย่าไปกาสองครั้งนะครับ ไม่งั้นมันโมฆะนะครับผู้ชม ผมก็ต้องไปกานะครับ แต่ว่าต้องไปกาถึงต่างจังหวัดเลยนะครับ <laughs> เหนื่อยใจจังเลยนะครับ เพราะว่าลงทะเบียนไว้อีกที่นะ โอเค เดี๋ยวเรารอก่อนนะครับตอนนี้ ตอนนี้ก็น่าจะเก้าร้อยซับแล้วนะ ที่ผมคิดไว้นะ น่าจะเก้าร้อยซับแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเรารอดูกันนะครับ ตอนท้ายคลิปนะ สำหรับพันซับนะ ผมก็จะน่าจะไลฟ์ไลฟ์สดนะ ไลฟ์สดอะไรประเภทแบบไลฟ์สดเล่นเกมบ่นไปนะครับ โอเค ต้องดูว่ามันไลฟ์สดเล่นเกมบ่นไปในโทรศัพท์ได้ไหม ถ้าไม่ได้ก็ไลฟ์สดในไลฟ์สดแบบเปิดกล้องเหรอ <laughs> เปิดกล้องนี่ต้องโชว์หน้าปะ ไม่อยากโชว์หน้าเลยนะครับ <laughs> ผมไม่ได้หล่อดิดิ เดี๋ยวเรารอก่อนนะผู้ชมนะครับ โอเค แต่ผมมีสถานที่ดีๆนะ ถ้าเกิดว่าแบบจะไลฟ์สดประเภทเปิดกล้องนะ เพราะผมตอนนี้ก็อยู่ในห้องที่แบบปิดไฟมืดแล้วแบบมีแบบแสงไฟกระพริบกระพริบสวยๆ แล้วก็นั่งโต๊ะดีๆนะครับ นั่งโซฟาแล้วก็มีโต๊ะข้างหน้าข้างหน้าโอเคนะ แล้วก็พวกแบบของขวัญเต็มข้างหน้าเลยตอนนี้นะครับ ก็โอเคนะครับ ทำการอ่าบันทึก เอ พี เค เรียบร้อยนะครับ ก็ให้เราทำการกด remove อันแรกเลยนะครับ ลบตัวเกมอันเก่าออกนะครับผู้ชม ทำในนี้ก็ได้นะ กด remove ผู้ชม โอเค ให้เรากดอันที่สองนะครับ เอ้ย เหลืออันเดียวแล้วนี่หว่า กด install แล้วอันแรกนะครับ โอเคครับผม กดครั้งเดียวไปเลยนะครับ กดติดตั้งไปแล้วนะ ตอนนี้ รอก่อนนะครับ ผมชอบไปกดผิดเอาแบบติดตั้งเสร็จแล้วไปกดแบบ ไปกดลบแอป <laughs> เพื่ออะไรก็ไม่รู้ เพิ่งติดตั้งนะครับ ก็น้องๆคนไหนที่อย่าเพิ่งรีบทวงมอดนะครับ <laughs> ต้องเข้าใจว่าผมทำได้ทีละคลิปนะ เพราะว่าผมพยายามสะสมอ่ะยอดอะไรล่ะ ยอดดูเป็นชั่วโมงเลยนะ นะครับ ผมขาดอีกประมาณนึงนะครับ โอเค ซึ่งยอดดูเป็นชั่วโมงผมมีปัญหามากกว่า <laughs> แต่ก็ทำเรื่อยๆท่านผู้ชม คลิปมันก็อาจจะดูยาวเพราะอย่างนี้แหละนะครับ ก็โอเค ติดตั้งเสร็จแล้วนะ กดเปิดเลยนะครับ ใครที่นั่งดูผมได้จนจบเนี่ย สุดยอดมากเลยครับ <laughs> ผมอยากรู้จริงๆ ช่องผมมี เอฟ ซี ไหมวะเนี่ยนะครับ หรือมีแค่กลุ่มเด็กที่รักผมไม่เฉยนะ ผมอยากรู้แค่นี้แหละนะครับ ก็อาจจะมีนะ เอฟ ซี แต่อาจจะน้อยมากนะครับ แต่ว่ากลุ่มเด็กที่รักผมเนี่ยผมเชื่อว่าเยอะนะครับ เพราะว่ามาคอมเมนต์คลิปปกป้องผมเยอะมากตอนนั้นนะครับโอเคนะ ให้เรากดไปที่เลือกภาษานะ กดเข้าไปเลยครับ เลือกเป็นภาษาไทยท่านผู้ชมนะครับ โอเค ตอนนี้ก็กลายเป็นภาษาไทยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูทีละไฟล์ทีละไฟล์กันนะ โอเค เดี๋ยวเราเข้าไปไฟล์แฮชแท็กผมก่อนดีกว่าเนาะ ไปดูว่ามันยังมี quest อะไรอยู่ไหมนะครับ หรือมันแปล quest ไหมเอาง่ายๆนะ มันแปล quest ไหมนะครับ quest เครื่องหมายตกใจแหละท่านผู้ชมนะครับโอเค ตอนนี้ loading อยู่นะ เสียงเกมผมดังแน่ๆผมว่า ปรับซะสุดขนาดนี้นะครับ โอเคนะครับ โอเคนะครับ ตัว quest ตัว quest เริ่มต้นไม่แปลนะ กล่องจดหมาย beta dialogue ประมาณ เก้าสิบ นะในเรื่อง dialogue เก้าสิบ กล่องในเมลประมาณ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ให้ของขวัญแปล ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนื้อเรื่องเกี่ยวกับความรักแปล เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เนื้อเรื่องทั่วไปแปล เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนื้อเรื่องพวกเทศกาลแปล เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ประมาณนี้นะ เป็นของอ่า Stardew Valley นะครับ ก็ทำ mod ในคอมนะครับในนี้ โอเค แปลอีเวนต์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็แปลอ่าเนื้อเรื่องพิเศษนะครับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สำหรับชื่อคนทำ mod ของในคอมก็ประมาณนี้นะครับ จะทำโดยอ่าอะไรเนี่ยซอนซิเลตนะครับ แล้วก็ not ซก dream แล้วก็ เจสันนะครับผู้ชม ก็ขอบคุณทีมงานด้วยนะครับ โอเค ประมาณนี้นะผม โอเค ก็ไม่ได้แปล item นะครับผู้ชม quest เริ่มต้นก็น่าจะไม่ได้แปลนะใช่ไหม พวก quest เริ่มต้นอะไรพวกเนี้ยนะครับ โอเค เรากลับไปหน้าแรกดีกว่านะครับ รู้สึกว่าตัวนี้จะแปลแค่ประมาณส่วนหนึ่งนะ quest เริ่มต้นน่าจะไม่ได้แปลนะผมว่า เพราะว่าถ้าแปล quest เริ่มต้นเนี่ย ผมต้องพูดก่อนนะว่า มันจะทำให้เกมหลุดนะครับ เวลาที่เราไปกดพวกเห็ดพวกอะไรพวกเนี้ยนะครับ เพราะว่ามันเป็นไฟล์เดียวกันกับเห็ดนะ ไฟล์ที่ผมพูดถึงเนี่ยเป็น อ่า animation description นะครับ แล้วก็อีกอันนึงก็จะเป็นไฟล์ของ อ่า อะไรนะ object information นะครับ โอเค โคตรความจำเลยให้ได้สิ นะครับ นั่งทำจนหน้า น่าเครียดนะครับ ต้องไปนั่งแก้ทีละไฟล์นะครับ มีปัญหาสองไฟล์นั่นแหละนะครับ ใครที่ อ่า ทำ mod มาแบบว่าแก้ให้ได้นะ แบบว่าเอาสองไฟล์นั้นมาแล้วมาประกอบได้ แล้วมันแบบไม่หลุดนะ ก็กดพวกนี้จะไม่ค้างแล้วนะครับ มันก็จะแปลของส่วนที่มันจะเป็นอยู่ส่วนหนึ่งอะไรนะครับ นี่ครับ ก็แปลภาษาไทยนะ แล้วก็ mod หน้าตานะครับ ถือเห็ดก็ไม่เป็นไรแล้วนะ กดค้างก็ไม่เป็นไรแล้วนะครับ โอเค อะไรไม่ทิก็ไม่เป็นไร ออมเล็ตก็ไม่เป็นไร ออมเล็ตกินได้นะผู้ชมนะครับ แน่นอนต้องการกินไหม แน่นอนนะครับ เรียบร้อย เอ้ย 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 นะครับ ไม่เป็นไรอยู่แล้วนะครับ โอเค ประมาณนี้นะ โอเค ก็เป็นอย่างนี้นะผู้ชม ต่อไปผมจะพาท่านผู้ชมไปตกปลาใช่ป่ะ นะครับ โอเค ผมบอกเลยว่า เซิร์ฟนี้เนี่ยนับวันยิ่ง lag นะครับ เพราะว่าเป็นเซิร์ฟของพี่สเต็กเฟชั่นนะครับ พี่ก็เล่นไปสองร้อยตอนแล้ว <laughs> สุดยอดจริงนะ มีน้องขอ เดี๋ยวน้องบอกให้ผมเล่นเหมือนกันนะครับ <laughs> โอเค มีหลายคลิปนะที่ต้องลงเนี่ย เพราะว่าวันนี้ผมเพิ่งไปทำธุระเสร็จมานะครับ ก็เลยไม่ได้ลงคลิปนะ โอเค เดี๋ยวเรามานี่ก่อนนะครับ อ่ะ ชิบหาย แชทเด้งครับ <laughs> ท่านผู้ชม โอเคผมกลับมากันแล้วนะ ประมาณนี้นะครับผม โอเค ตกปลาก่อนเลยนะครับ ก็ลงมอดตกปลาง่ายด้วยนะครับ อาจจะไม่ง่ายที่สุดนะครับ เพราะว่าใครมีคนบอกว่าง่ายที่สุดแล้วมันไม่ค่อยช่วยเท่าไหร่นะครับ ก็เอาแบบง่ายมากไปแล้วกันนะ แต่ไม่ง่ายที่สุดนะครับ มีน้องอีกกลุ่มหนึ่งเขาก็บอกว่าเอาแบบเด้งมาก็ได้พี่ เพราะว่ามันจะได้แปล quest นะ ก็แต่ผมทำแยกอีกอันนะครับ ไม่ต้องห่วงครับได้แน่นอนนะ อยากได้กล่องอะ ไอนิดอะกล่อง เอาเวรกรรมจะหยิบกล่อง ว่าจะทิ้งปลาแล้วเมื่อกี้ โหปลาตัวใหญ่ด้วยนะครับ ก็เป็นมอดที่ตกปลาได้นะ แล้วก็ตกปลาง่ายนะผู้ชมนะครับ โอเค ขอบคุณน้องๆที่มาปกป้องผมด้วยนะ ชิบหายเมื่อกี้ขึ้นหน ตกใจ ชึบ ปลาไปใหม่แล้วผู้ชม ก็ประมาณนี้นะ มอดภาษาไทยแล้วก็ เอ้าขยะ โอ้ ก็มอดภาษาไทยแล้วก็มอดหน้าตาสกินนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ผม <laughs> เกาจมูกอยู่ให้ตายสิ จะรีบมาไปไหนเนี่ย โอเคนะ เรารอก่อนนะ ปลามันขึ้นช้าอยู่นะ แต่ผมกดแรงไปนะ <laughs> โอเค โอแบบใหม่ด้วยว่ะ พี่แกไม่เคยตกได้เนี่ยเหรอ โอ้โห ต้องขอบคุณพี่แกจริงๆนะที่แจกเซตตอนที่สองร้อยนะครับ เพราะมันน่าจะเป็นเซตที่มีประโยชน์ที่สุดแล้ว ผมพูดได้เลยนะ เป็นเซตที่มีประโยชน์ที่สุดแล้วสำหรับผมนะ มันสะดวกมากนะครับ โอเค ขอบคุณด้วยนะที่แจกเซฟ เชี่ยอยากได้กล่องว่ะ อยากได้กล่องแบบจริงจังอะ เรียบร้อยกล่องได้แล้ว เรียบร้อยครับ ความโลภมากนี้ เอ๊ะ ไม่เก็บก็ได้วะ <laughs> ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ ตัวสอนลงแบบทับไฟล์เร็วๆก็สอนไปแล้วนะ ก็ในคลิปหน้านะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับ ผมพูดซ้ำปะเนี่ย บ๊ายบายนะครับ ซับแนวผมด้วย แป๊บนะลุง หน้าลุงออกจากฝรั่ง ลุงพูดไทยได้ไงเนี่ย โอเคครับ ก็เก้าร้อยซับเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็ ต้องขอบคุณทุกผู้ชมจริงๆนะครับ ที่อยู่ด้วยกันมาเนาะ ก็ ต้องขอบคุณมากๆนะครับ โอเค เดี๋ยวแนวตั้งบ้างนะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับ ก็ถ้าไม่มีทุกคนก็คงไม่มีผมในวันนี้นะครับ ก็ ถ้าชอบคลิปผมก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะ พูดซ้ำอีกแล้วนะผู้ชมก็จะตัดจบคลิปไปนะ ก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ บ๊ายบายนะครับ
でしょうか。